มารยาทเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเราเชื่อศรัทธากับอัลลอฮฺบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิบินิอ์มะติฮิตะติมมุศศอลิฮาตวัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะอ์ดะฮ์วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรอกาลัลมุศ็อนนิฟเราะฮิมุลลอฮุตะอาลาวะนะฟะอะนาบิอุลูมิฟิดดารัยนอามีน ลาฮะซับ กะฮุสนิลคุลุก คือคำของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะไม่ถือว่ามีเกียรติมีตำแหน่งมีศักดิ์ศรี เสมือนกับการที่มีมารยาทที่ดี และคำว่าการมีมารยาทที่ดีเนี่ยอาจจะอธิบายได้ตามนัยยะ ต่อไปนี้โดยท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะอดีเราะห์มะตุลลอฮุอะลัยฮิได้กล่าวว่า วะอินชิตะหากว่าท่านต้องการฟะกุนท่านก็จงกล่าว จงเข้าใจ ฮุสนุลคุลุก นาวอานี่การมีกิริยามารยาทที่ดีเนี่ยมีสองชนิดหรือสองประเภท อัลอาวันชนิดแรกเลย ฮุสนุลคุลุกิมะอัลลอฮ์การมีมารยาท กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มารยาทที่บ่าวนั้นพึงให้กับมอบให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คืออะไรล่ะ วะฮุวะอันตะตะละกออะฮกามะฮูอัชรอียะตะคือการที่ท่านนั้นรับหรือเผชิญ กับฮุกกมบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องของละหมาด เรื่องของการถือศีลอด นั่นคืออะฮกามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มารยาท ที่เราพึงปฏิบัติ นะเรา กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอะฮกามิชรอียะห์นะคือหลักบทบัญญัติชะรีอะห์บทบัญญัติศาสนา วัลกอดรียะห์ สองฮุกกมหลักการต่างๆที่เป็นกอดรียะห์ก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงกำหนดมาหรือลิขิตมา ซึ่งอยู่ในหมวดของการศรัทธากับกอฎอกอดัร อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันเลย อัลลอฮ์กำหนดมาบางครั้งสิ่งที่เป็นปัญหาสิ่งที่เป็นอุปสรรคสิ่งที่เป็นมุซีบะห์บททดสอบ วิกฤตที่เกิดขึ้นกับเรา ความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเป็น สิ่งที่เราต้องคิดพิจารณาต้องแสดงออกถึงมารยาท บิรุฎอ รับมือเผชิญ ฮุกกมที่เป็นกอดรียะห์ที่เป็นบทบัญญัติที่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลิขิตทรงกำหนดมาเนี่ยบิรุฎอ โดยการยินดี ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เกิดขึ้น วัตตัสลีมแล้วก็ยอมรับ ลีฮุกมิฮี กับฮุกกมเรื่องราวต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกำหนดมา อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะถือว่าเป็นหนึ่งในมารยาท ที่เรานั้นพึงปฏิบัติกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย บางครั้งเราเผชิญกับปัญหากับอุปสรรค แล้วเราก็รู้สึกเครียดโวยวาย ฟูมฟาย มันเหมือนว่าเราเนี่ยไม่พอใจเราไม่พอใจในกอฎอกอดัรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาเนี่ย เราเรียนรู้กันมาเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่หลายๆครั้งเนี่ยเรา ทำข้อสอบไม่ดี ในบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เกิดขึ้นกับเรานั้น เราต้องพิจารณาใหม่ปรับใหม่ สิ่งนี้เป็นถือเนี่ยเป็นหมวดมารยาทนะมารยาทเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเราเชื่อศรัทธากับอัลลอฮฺ เมื่อเรามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หนึ่งในชูรูตของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือกอบูลกอบูลก็คือหนึ่งในนั้นก็คือว่าริฎอเนี่ยยินดียอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นมารับ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาบทบัญญัติของอัลลอฮ์แน่นอนคำสั่งใช้ของพระองค์เราน้อมปฏิบัติ ด้วยความยินดีภาคภูมิใจ เราได้ละหมาดเราได้แต่งกายตามหลักการศาสนาภาคภูมิใจและเช่นเดียวกันเลยนะ หนึ่งในสิ่งที่เราต้องแสดงออกถึงการมีมารยาทกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือยินดียอมรับ ในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาด้วยความพอใจแล้วก็ยินดีวัตตัสลีม แล้วก็ยอมจำนนด้วยกับดุษฎีเลย ลีฮุกมิฮิในบทบัญญัติในฮุกมในการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลิลกิยาดิลีชะรออิฮิและการน้อมปฏิบัติในบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางเรื่องเราอาจจะไม่เข้าใจในเหตุผลทำไมจะต้องไว้เคราทำไมจะต้อง คุมฮิญาบ แต่เราเชื่อในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีกิริยามารยาทที่ดีเราน้อมปฏิบัติ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ย รู้อยู่เต็มอกแล้วก็ยอมรับอยู่เต็มอกว่าในทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาอย่างเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งใช้หรือคำสั่งห้ามก็ตามเนี่ย เป็นเราะห์มะห์เป็นความเมตตาเป็นความดีที่ให้กับเราต่างหากล่ะ บิตุมะนียะติบิตุมะนียะติน น้อมปฏิบัติด้วยความสงบ วะริฎอนแล้วก็พอใจยินดี อันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เราน้อมปฏิบัติบทบัญญัติของอัลลอฮ์ไม่ได้แสดงออกถึงความอึดอัดแต่แสดงออกถึงความยินดีแล้วก็พอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เกิดขึ้นมา ในอัลกุรอานกล่าวชัดเจนนะ บาลา ไม่ใช่เป็นเช่นนั้นหรอก มันไม่ใช่ว่าเมื่อรับบทบัญญัติหรือเมื่อเป็นมุสลิมแล้วมีบทบัญญัติ มีเรื่องราวมี ข้อสอบให้เกิดขึ้นแล้วก็เราก็ฟูมฟายเข้าใจแบบนั้นไม่ใช่หรือว่าอิบาดะห์ทำเพียงแค่เปลือกของอิบาดะห์ไม่ใช่ หรือว่าเป็นมุสลิมแล้วก็ทำตามอารมณ์นัฟซูไม่ได้อยู่ในบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ ลายุมินูนะจะไม่ถือว่าผู้ใดมีอีหม่านที่สมบูรณ์ ฮัตตายุฮักกิมูกะฟีมาชะญะรบัยนะฮุมจนกว่าเขาจะ ให้ท่านนำท่านมาตัดสินในสิ่งที่เขานั้นขัดแย้งกันก็คือนำบทบัญญัติ นำชะรีอะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมาตัดสิน ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลาย ในปัญหาในข้อพิพาทต่างๆที่เกิดขึ้นมาหลักการเราว่าอย่างไร นั้นฮัตตายุฮักกิมูกะฟีมาชะญะรบัยนะฮุม วะลัมยะญิดูฟีอันฟุซิฮิมฮะรจาและไม่เจอ ว่าในใจของเขานั้นมีการขัดขืน อึดอัด ไม่พอใจไม่มีคือคนที่มีลักษณะแบบมีมารยาทกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะยุซัลลิมูนะตัสลีมาและยอมรับโดยดุษฎีอันนี้สำคัญยอมรับดุษฎียอมรับก็คือหนึ่งยอมรับในบทบัญญัติชะรีอะห์ที่อัลลอฮ์ให้กำหนดมาสองยอมรับในกอฎอกอดัรที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ กำหนดมา ด้วยความยินดีด้วยความพอใจด้วยความภาคภูมิใจ ว่าชุกรลิลละห์และยิ่งไปกว่านั้นยังขอบคุณอัลลอฮ์นะ อาลามันอามาบิฮี ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความโปรดปรานมาจริงๆแล้ว บททดสอบภัยบาลาเรื่องที่หนักอกหนักใจเนี่ยบางครั้ง เราจะพบว่ามันมีความดีที่ให้กับเราหรือทุกครั้งเรามีความดีที่ให้กับเราอย่างแน่นอนเลย คนที่สามารถขอบคุณอัลลอฮ์ได้ในบททดสอบที่เกิดขึ้นมานั่นคือคนที่มีอีหม่านในระดับสูงเพราะว่าอะไรไม่ขอบคุณได้ยังไงเพราะในนั้นมีความดีกลับมาสู่ตัวเราแหละ อัลลอฮ์ให้อภัยอัลลอฮ์ให้เพิ่มบุญเราอัลลอฮ์ให้โอกาสดีๆมาทดแทนเราในโลกดุนยานี้ ในอาคิเราะห์นั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้การตอบแทนที่มากไม่อาจที่จะประเมินได้ ต้องขอบคุณอัลลอฮ์ต่างหากล่ะ แต่เรื่องเศร้าคือหลายครั้งเนี่ย คนจะกลับฟัสออนตระหนกตกใจ โดยใช้สัญชาตญาณดิบๆที่ตนเองมีอยู่ที่มนุษย์ทุกคนมีเนี่ย ก็ตระหนกตกใจ อันนั้นเราต้องปรับใหม่เปลี่ยนใหม่ในตัวเราให้ยกระดับตัวเรา ให้แสดงออกถึงการมีมารยาทกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกครั้งมีเรื่องไม่ดีเรื่องเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับเราปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นมา ที่เป็นเรื่องของกอดรียะห์อัลลอฮฺกำหนดมาในสิ่งที่เราอาจจะดูผิวเผินว่าเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ยแต่ให้เราได้มีมารยาทกับอัลลอฮ์คิดในเชิงบวกกับอัลลอฮ์ ในนั้นเป็นความดีที่เกิดขึ้นกับเราสิ่งที่เรายังไม่ได้เพราะอัลลอฮ์พร้อมที่จะให้สิ่งที่ดีมากกว่าที่มันพอเหมาะ ถูกเวลาถูกสถานที่ถูก ตัวเราบริบทกับเราตั้งหากล่ะ